สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรินเดเระจังอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่น The Sims สี่ Challenge เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาท กติกามีอยู่ว่า หนึ่ง ห้ามใช้สูตรโกง สอง หารายได้จากการขายของ เช่นตกปลา ปลูกต้นไม้ วาดรูป สาม สำเร็จเป้าหมายด้วยการมีเงิน หนึ่งล้านบาท รินเดเระจัง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ challenge เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทนะคะ ตอนนี้เรามีเงินสี่บาทแล้วค่ะ โอ้โห ตังซื้อเตียงนอนยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปย่านใกล้ๆนะคะ ตรงนี้เป็นเขตสถานีคอนิเฟอร์นะคะ เราจะไปตกปลาที่นี่ค่ะ ได้ยินมาว่าแม่น้ำสายนี้มีปลาดีๆอยู่ด้วย มาแล้วค่ะโอ้โห ที่นี่ก็มีขยะ ทำไมเราไม่ย้ายมาอยู่แถวนี้เลยล่ะ นั่นน่ะสิ ดันไปซื้อที่ดินแถวนั้นซะได้ ตรงนี้สภาพอากาศก็โอเคอยู่นะ ถือว่าเป็นกลางนะคะ ได้รับทักษะเล่นตลก เดี๋ยวไบรท์กับวินคุยอะไรกันคะ คุยเรื่องตลกกันเหรอ นั่นไงข้างหลังนะคะสถานีรถไฟที่เขาบอ
Whifton Stulane Fanjip,
กว่า
Rishim Prita,
หยุดทำการไปแล้วนะคะ
Zenzil, Seli.
มาที่นี่ด้วยกันมาสำรวจนิดนึง ตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าไม่มีต้นไม้อะไรให้เราเก็บเลยอะ อันนี้ดอกอะไรอะสวยจังเลย ก็เป็นบันไดทางขึ้นสถานีรถไฟที่ใช้ไม่ได้แล้ว มันมันปิดไปแล้วไง แต่เราจะขึ้นมาทำอะไรเนี่ย คือที่เรามาที่เนี่ยเพราะตกปลาไม่ใช่เหรอ อยากสำรวจเมืองด้วย อยากตกปลาด้วย เผื่อเราจะเจอพืชหายาก แต่ว่าไม่มีเลย เมืองแถวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เนี่ยมีบ้านคนนะคะ เป็นบ้านแบบเป็นหมู่บ้านนู่นนี่นั่น เราจะมาตกปลากันที่แม่น้ำตรงนี้ค่ะ นี่ ตกปลาด้วยกันนะคะ ดูน้ำนิ่งๆจังเลยแฮะ มีปลาจริงๆหรือเปล่า เฮ้ย มีค่ะ เมื่อกี้นั่นไง บุ๋งบุ๋งบุ๋ง โอเค วิ่งวิ่งกันมาตกปลานะคะ ไม่มีตังค์แม้กระทั่งซื้อจักรยานทุกคนค่ะ มีอยู่สี่บาทจริงๆอ่ะ ก็ยังถือว่ามีขยะเกลื่อนกลาดอยู่นะ เมืองยังไม่ได้แบบ ผู้คนยังไม่ได้แบบรักโลกอ่ะ อืม ต้อง เราต้องมาคอยอ่าช่วยกันนะคะนู่นนี่นั่น โอเค ได้รับทักษะการตกปลา มีน้องๆเสนอมาว่าให้ไปตกปลาที่ซูลานี่นะคะ อยากไปแมปอื่นอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เราขออาอยู่ในเมืองนี้ก่อนนะคะ
Dorna, Dorna. Yeah.
เฮ้ย
Barsaga.
ไม่มีอะไรเลยอะไบรท์นายตกปลาได้หรือเปล่า โอ้ฉันยังตกไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย ปลามันไม่ ไม่งับเหยื่อเลยงั้นเหรอ หรือว่าฉันใช้เหยื่อไม่ดี ไม่มีตังค์ซื้อปลาหมึกด้วยอ่ะ ก็ใช้เหยื่ออ่าเหยื่อธรรมดานะคะ ไม่ได้แบบใช้ปลา อืม แต่ก็นั่นแหละ อ๋อ ตกไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ วิน นายได้ปลาแล้วโห ดูนี่สิ เป็นไงล่ะทุกคน ตกปลามาได้แล้ว เย้
Oh, wow, beach.
ปลาตัวแรกของฉัน โอ้
Lema Barumas. Oh,
เก็บใส่กระเป๋าเลยนะคะ
Tao.
<laughs> วินจับปลาได้นะคะ เป็นปลาซิว โอ้ย เฮ้ย ฮะ โอ้ my god เดี๋ยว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  ได้หีบสมบัติเหรอคะ ไบรท์นายทำได้ไงอะตกหีบสมบัติมาได้งั้นเหรอ โอ้โห ตกปลาไม่ได้ แต่ว่าตกหีบมาได้ค่ะ
Years.
ในหีบนี่ มีอะไรกันนะ
Boy Parva Moo.
มีเงินอยู่หนึ่งล้านหรือเปล่า เอิ่ม แอปเปิลอยู่ในหีบ กำลังจะบอกว่าถ้ามีเงินหนึ่งล้านเนี่ย challenge นี้จบใน part สองเลยนะคะ การที่จะทำสำเร็จ challenge เริ่มต้นมีเงินศูนย์บาทได้เนี่ยคือมีเงินหนึ่งล้านค่ะอ่ะเราก็เพ้อฝันว่าจะ
Uh, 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 uh.
ได้หนึ่งล้านนะเนาะ แต่มีสิ่งหนึ่งทุกคนคะที่สามารถลุ้นได้คือการซื้อหวยนะคะ
Ansha. Uh, <laughs>
ถ้าใครมีภาคเอ่อ
Arzuya.
season เนี่ย ภาคฤดูกาล ถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้ ได้อะไรอะเนี่ย
Karu. Ah, Yavuna.
ตะไคร่น้ำเหรอ เราก็จะได้รับเงินหนึ่งล้านบาท แต่จะบอกว่าตั้งแต่เล่น The Sims มานะคะ ตั้งแต่มีภาค season เนี่ย พี่ลินไม่เคยพลาดเรื่องการซื้อหวยอ่าลอตเตอรี่ในเกมเลย แต่ไม่เคยถูกเลยทุกคน ทำไมฉันได้แอปเปิลเนี่ย แล้วเนื้อสีอันเราก็นึกว่าแบบจะได้ทองคำอ่ะ โอเค อันนี้ก็รอให้ซิมตกปลานะคะ กดระดับสามไปเลยก็ได้ กลับมาลุ้นกันนะคะ ดูเหมือนว่าปลาในบริเวณนี้จะดิ้นเก่งเกินไป ไบรท์รับมือไม่ไหว เฮ้ย วินตกปลาได้เยอะแล้วนะเนี่ย ตกได้กี่ตัวเนี่ย แต่ไบรท์ตกไม่ได้เลยเหรอคะ โอเค ตกใหม่อีกรอบ คือวิน โอ้ วินได้ปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวแล้วค่ะ มีปลาซิวนะคะ ปลาเทวดา ปลาหมอ ปลาแบสนะคะ แล้วก็ปลาเพิร์ด ก็คือเดี๋ยวเราลากขายให้หมดเลย โอเค ทุกคนค่ะ เรามีเงินเพิ่ม เจอชิ้นส่วนอัปเกรดด้วย ไบรท์ตกไม่ได้เลยเหรอ วินตกได้คนเดียวอ่ะ โอเค ตกปลา ไบรท์ตกใหม่อีกรอบนึง ฉันว่าฉันทำไม่ได้แน่เลยอ่ะ เดี๋ยวได้เงินเราอาจจะซื้อแท่นวาดรูปแล้วก็วาดรูปขายนะคะ เพราะว่าก็ได้เงินเยอะ <laughs> ได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าแท่นวาดรูปมันไม่มีที่เมืองเหรอคะ คือจริงๆไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะ แค่เราแบบไปใช้ที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม น่าสงสารจัง อันนี้ทักษะเรายังน้อย เอ่อ ถ้าเกิดว่าทักษะตกปลาเรามากกว่านี้ เราก็จะตกปลาหายากได้นะคะ อ๋อ อันนี้แจ้งเตือนเพียบเลย <laughs> เพียบเลย ยังตกปลาหายากไม่ได้เลย แอปเปิลอันนี้เดี๋ยวเรานำไปอ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้วไปเข้าห้องน้ำกันเถอะ ที่เมืองนี้มีห้องน้ำสาธารณะให้ใช้ด้วยนะคะ โอ้ไม่ไหวแล้วเขียวเต็มที่เลย หิวจังเลยเนี่ย กลัวไบรท์จะเผลอไปกินแอปเปิลน่ะ เดี๋ยวไม่ได้ปลูกอีก หิว ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งนะคะทุกคน เดี๋ยวรวยแล้วก็เปลี่ยนคุณภาพชีวิตของตัวเองได้นะคะ เจออะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย ก้อนเนื้อเทียมมันคืออะไรอะแต่ว่าขายได้
Bemvoy?
อ่าสิบสี่นะคะเอามาวางดูได้ไหม มันคือก้อนเนื้อเทียม โอ้โหเอาขายขายขาย
Yeah. Uh,
ขยะ
Yoyim.
เพียบเลย
Oh.
ออวินเจอเปาะเปี๊ยะนะคะ
Hey, Baranti!
จะกินดีไหมเนี่ย กินแล้วท้องเสียหรือเปล่า ตามหาอาหารหาวัตถุดิบ ใครมาทิ้งเปาะเปี๊ยะอะไรตรงเนี้ยโหเอ้ยรสชาติไม่น่ากินเลยแฮะ ตรวจดูว่าเปาะเปี๊ยะยวนยังสดใหม่อยู่ไหม โอ๊ย ตรวจไม่ทันแล้วเนี่ยกินเข้าไปแล้ว ไรมันงีบหลับตรงนี้แล้ว เฮ้ยมีตู้เย็นด้วย เอากลับบ้านได้ไหม ใครมาทิ้งตู้เย็นเรี่ยราดขนาดนี้ ฉันว่ามันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แฮะ โอเค เดี๋ยวเราหาของใช้นะคะ เราไปทิ้งก่อน โอ้โห ล้างจานด้วยค่ะ เก็บจานไว้ขายได้ไหม เฮ้ยวินเจอเงินเจ็ดบาท <laughs> ใครมาทิ้งเงินในขยะในถังขยะเนี่ย เอ้ยเจอไข่ด้วยนะคะ ไข่หายาก เอ้ยหาได้ทั่วไปแหละ โอเค รับหน้าที่หาของ ไปตกปลาดีกว่าไหมหืมมาคุยถังขยะเนี่ย โอเค เราจะล้างมือรัวๆนะคะ ล้างให้อ่าสะอาด เออ เราดื่มน้ำได้ด้วยอีก ดื่มน้ำ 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 <laughs> ดื่มน้ำก็เพิ่มความหิวนะคะ แต่ว่าขับถ่ายก็จะลดไวหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็นน้ำเนาะ โอ้โห ดื่มน้ำไม่น่าจะช่วยนะเนี่ย ตายละ เนี่ยดูสิ ปวดฉี่เลย โอเค เจอชิ้นส่วน เดี๋ยวเรานำมาขายนะคะ ไลท์ตื่นแล้วค่ะ ไปเจอจานมาจากที่ไหนเนี่ย ให้วินงีบนะคะ เพราะว่าไบรท์นอนไปแล้วเนาะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยมาตกปลาต่อนะคะ มีอาบน้ำกลางสายฝนไหม มีเข้าไปเล่นอย่างเดียวเหรอ ทำไมอ่ะ ฝนมันเริ่มหยุดแล้ว โอเค ตอนนี้ตกปลามาได้เยอะเลยนะคะ เราอยู่ที่นี่สองวันสองคืนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวอ๋อเดี๋ยวนะวินเจอผลเบอร์รี่นะคะ
Hey, Wimbo.
อ๋อเจอเชอร์รี่เดี๋ยว
K West.
ลากไปเก็บในกระเป๋าไบรท์ก่อน <laughs> เดี๋ยววินแอบกินอีก
Chabe Sturka.
นี่นี่นายมาคุยขยะตรงนี้งั้นเหรอ
Bane, Nina, Rabani, Vips Wabitabe,
ทำไมไม่ลองไปคุยที่เมือง
Barfenik, Sabade,
อ๋อ City Living ล่ะ
Najoma,
โห ให้ไปคุยที่อื่นด้วยนะ
Orobus.
จะเข้าไป เอาไปงีบ โอ้โห เข้าไปนอนเลยค่ะ นอนในถังขยะมุมมองเป็นไงคะเนี่ย อ่ะดูไม่ได้อีก เนี่ย กลิ้งไปกลิ้งมา อืม สงสารจังเลย เราจะมีเงิน หนึ่งพัน แล้วนะคะ ทุกคนสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ไบรท์ไบรท์ตื่นแล้ว โอ้แม่เจ้า ล้างมือ ถ้าเราซื้อฝักบัวไว้ เอ่อ ตรงนี้ได้ไหมคะเนี่ย เพิ่มฝักบัวอย่างน้อยไว้อาบน้ำได้อะ ถือว่าเป็นการโกงไหมคะ เอาพังซะงั้น อืม โอ้แต่ตรงส่วนกลางตรงนี้ไม่มีฝักบัวไง ซ่อมแซมก่อน ทำของเขาพังต้องซ่อมแซม นี่มันของสาธารณะ ไร้ซ่อมไม่ได้ค่ะทุกคน ซื้อฝักบัวก็คืออาบน้ำได้แล้วนะ โอ้ไลซ์ โอ้โห วินต้องมาทำความสะอาดแทน มันไม่ไหวอ่ะ เนี่ย มันเหมือนแบบห้องน้ำตรงเนี้ยเราแบบ เอ่อ ซื้อฝักบัวไว้ได้ ทำไมเขาไม่มีฝักบัวไว้ให้คะ เพราะว่ากลัวซิมจะมาอาบน้ำใช่ไหม แอบเข้าไปเพิ่มฝักบัวมาให้นะคะ จะได้ไม่ต้อง เอ่อ ล้างมือล้างมือไปเรื่อย คือจะอาบน้ำไม่ได้เลยเหรอ ขอแค่อาบน้ำเนี่ยให้มันเป็นสีเขียวเนี่ย อืม ที่สาธารณะไม่มีที่อาบน้ำได้ไง โอ้ฝักบัวติดผนัง โอ้ย รู้สึกสดชื่นเป็นการอาบน้ำครั้งที่สองของเราเลย ครั้งแรกไปอาบน้ำบ้านคนอื่นค่ะ อันนี้ก็เป็นที่สาธารณะเนาะ อย่างน้อยมีฝักบัวก็ไม่ผิดหรอก ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ อะไรกันคะเนี่ย อะไรกัน มีคนเอาหูกันในถังขยะ โอ้โอ้ โอ้ my god อ๋อ ป้าชาวเกาะนี่นะ ไป ไม่นะ เดี๋ยว โอ้ my god เดี๋ยวนะ เออ คือแบบ หิวตาย เอาแวมไพร์มาทำอะไรเนี่ย ตายแล้วฉันจะมากินเลือดหมอนี่ซะหน่อย ไบรท์หิวตาย คืออะไรอ่ะ ไบรท์สารวัตรกำลังจะตายจากความหิวโหย ไม่นะ โอ้โห ไบรท์ทำไมไบรท์ไม่ ไม่กินนะดูดิพี่ลิให้ไบรท์มาปลูกต้นแอปเปิลนะทุกคน เราน่าจะกินแอปเปิลที่เรามีอ่ะ เราจะร้องขอชีวิตจาก จากอายมทูตนะคะ โอ้ได้โปรด เมื่อกี้ไอ้ตาแวมไพร์ก็ร้องไห้เหมือนกันนะดูดิ จะมาดูดเลือดซะหน่อย ได้โปรดเถอะนะ อย่าพลาก อย่าพลากเขาไปจากผมเลย ทุกคนค่ะคือแบบ พี่นึงแก โห ไว้ โอ้โห เศร้าเลย คือเรามัวแต่หาเงินจนลืมอ่ะ เราไลก็ไม่กินข้าวอ่ะ ไม่นะ หรือว่าไอ้ขนมปังความตายที่ ที่แบบไปเจอจากถังขยะคะ เราไปก็เผลอไปกินหรือเปล่า อันนี้คือวินเนี่ยไปเจอยุงจากถังขยะ คืองงมาก ไปเจอหิ่งห้อยนะคะ แล้วก็กบในถังขยะ โอ้ยกบขายได้ร้อยหกสิบ เฮ้ย มีเงิน หนึ่งพันสองร้อย แล้วอะ เดี๋ยวนายต้องมาจากฉันไป ก่อนจากไป ไบรท์ได้ปลูกต้นไม้นะคะ ต้นแอปเปิ้ล ต้นเบอร์รี่ แล้วก็พุ่มคาวาไว้ให้ ฉันจะรดน้ำต้นไม้ของนาย อึดอัดเกินกว่าจะรดได้นะคะ ง่วงนอนความสนุกสุขอนามัย คือตอนนี้เราสามารถ ซื้อเตียงได้แล้วนะคะ เตียงที่เราซื้อได้ สองร้อย บาทค่ะ เราต้องประหยัดเนาะ ก็น่าจะต้องเป็นเตียงอันนี้แหละ หรือว่าจะซื้อเป็นเต็นท์ดีคะ เป็นเตียงนอนตากสายฝน ถ้าเป็นเต็นท์ก็ ไอ้พวกของขยะที่แบบว่าเป็น เอ่อ พวกเนี่ยเครื่องใช้จะอยู่ในช่องเก็บครัวเรือนนะคะ ที่เราไปคุยจากถังขยะเนี่ย แล้วเราก็เจออ่างอาบน้ำค่ะทุกคน <laughs> อ่างอาบน้ำ ใครมันทิ้งอ่างอาบน้ำเนี่ย โอเค แล้วก็เจอ เอ่อ โต๊ะนะคะ โต๊ะคอมที่แบบ อืม มันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ทำไมขายไปแล้วกันนะคะ อันนี้ อันนี้คืออะไรอะ ของประดับอะขายไป เจอสีย้อมนะคะ หูฟังขายได้ไหม ขายหูฟังไปด้วย แล้วก็ เอ่อ โต๊ะทีวีนะคะ ขายไป อันนี้สีย้อมเดี๋ยวเรา เราเก็บได้ไหมคะ เก็บไว้ก่อน เอาไว้ย้อมผ้า ทุกคน เอ้า มันดันพัง โอเค ซ่อมแซม อืม จะได้ ตัวจะได้ไม่สกปรกแล้วนะคะ ซ่อมแซม ว้าย รีบลงไปอาบเลย <laughs> อาบกันจงแจ้งอย่างนี้เลยเหรอคะ ไบรท์วินยังคงเศร้าเสียใจอยู่เลย อาบกันโจ่งแจ้งมากๆเลยนะคะ ยังไม่มีแม้กระทั่งกำแพงบ้าน ว้าย มีผู้ชายมาอาบน้ำด้วยแหละพวกเธอ <laughs> ฉันมาออกกำลังกายกลางฝนเหรอเนี่ย โอ้โห เจ๊ใส่ชุดออกกำลังกายมาวิ่งกลางฝนเลยเหรอ สุดจริงๆเลยคนนี้ โอเค เราจะซื้อขาตั้งวาดรูปนะคะ โอ้ ไบรท์ ฉันคิดถึงนายจริงๆ ในวันที่ฉันมีอาหารที่นอนและอาบน้ำ แล้วมีขาตั้งวาดภาพ โอ้ย ต้องจ่ายเงินด้วยเหรอ ต้องหนึ่งร้อยเนี่ย โอ้ my god คุ้มไหมคะเนี่ย วาดภาพสุดเศร้าอะ คือวาดรูปต้องเสียเงิน เพราะว่าต้องซื้อกระดาษใช่ไหม คือเมื่อกี้ซื้อแท่นวาดรูปมาสามร้อยแล้ว แล้ววาดรูปอีก แล้วถ้าเกิดขายได้ยี่สิบ ถือว่าขาดทุนนะเนี่ย ตายละ วาดรูปต้องใช้เงินตั้งหนึ่งร้อยขายได้เจ็ดสิบห้าอะไรอะขาดทุนยี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นรูปเศร้าที่อ่าวินวาดนะคะ งั้นเราจะเก็บรูปนี้ไว้ เก็บไว้ทำไมอะทุกคนดูดิ วาดภาพมันต้องจ่ายเงินน่ะ อะไรงั้นลองขนาดกลางดู โอ้แรกๆอาจจะไม่คุ้มนะคะ ถ้าจะวาดรูปเนี่ยต้องเสียเงินด้วยอ่ะ เราเหลือแค่วาดรูปขายนะคะ รูปนี้ขายได้แปดสิบห้า เอ้ย ได้อยู่ ถือว่าได้กำไรเท่าไหร่คะ ขนาดกลาง สิบบาท ได้กำไรสิบบาท เอ้ย แต่วินมีทักษะการวาดรูปอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยว อืม ทั้งตกปลาทั้งวาดรูป นู่นนี่นั่น โอเค ขายได้เก้าสิบสี่ เอ้ย สวย วาดภาพ โอเค ขนาดกลางต่อนะคะ เน้นขนาดกลางไปแล้วกัน ขนาดใหญ่เราไม่คุ้มทุนเลย กลางสายฝน จะไม่สบาย ตายไปคนหรือเปล่า จบ challenge แน่เลยเนี่ย โอ้ย รันทดจริงๆ อันนี้วาดรูปทะเลนะคะ อุ้ยขายได้หนึ่งร้อยอันนี้ พอจะได้อยู่นะ เพียงว่าเราฝึกทักษะไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่รอไบรท์เขากลับมา ใช่ เดี๋ยวเขาจะมาหาวินแน่ค่ะ เฮ้ย วันนี้ของกินฟรีทุกคนค่ะ เฮ้ย ของกินฟรี เอ้ย หาอะไรกินได้เลยเนี่ย โอเค วาดต่อ ไม่ต้องทำอะไรละ ดูความต้องการดีกว่า อืม ได้เงินหนึ่งพันละ เราน่าจะสร้างบ้านได้แล้วนะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องมาตากฝนอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าเต็นท์อันเนี้ยคือเหมาะสำหรับแบบนอนนอกบ้านอยู่แล้วนะคะ อย่างน้อยต้องมีห้องน้ำนะ พี่ลินว่ามันน่าจะดีนะ ฉันว่าต้องมีห้องน้ำหน่อยละ ห้องน้ำคงไม่แพงมากเท่าไหร่มั้ง ไม่ต้องกว้างมาก โอ้โห แปดร้อย พระเจ้า แปดร้อยเลยเหรอคะ งั้นต้องแคบกว่านี้ละ อ่ะ แคบไปไหมเนี่ย เออ โอเค ประมาณนี้ ชักโครกสองร้อยห้าสิบนะคะ โอ้แม่เจ้าเหลือสองร้อย ตายละ ไฟ ห้าสิบบาท โอเค แล้วก็ต้องมีประตูนะคะ ประตูถูกสุดก็น่าจะบานนี้นะคะ ห้าสิบบาท บอกเลยว่าเป็น <laughs> ประตูห้องน้ำ โอเค แล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำอีกรอบนึงนะคะ อุ้ย <laughs> ไอตะลุงแวมไพร์มาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มาอยู่ได้อะไรเนี่ย ขายขายขาย อะไรไม่รู้ วาดภาพคลาสสิกต่อนะคะ โอเค อันนี้คือ วินถูกจับได้ว่าพังของคนอื่นที่ยังไม่ทันทิ้งขว้าง เขาต้องพยายามควบคุมตัวเอง รู้สึกโดดเดี่ยวด้วยอ่ะ สังคมต่ำ อืม ขายรากคาวาได้แล้วนะคะ ขายขายขายทั้งหมดเลย ขายได้แล้ว เฮ้ย ขายต้นไม้ขาย โอเค เราควรขายหรือปลูกเพิ่มคะทำไมขายได้น้อยจังเลยเนี่ย ต้นแอปเปิลยังไม่โตเลยนะคะ โอ้ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับ part นี้นะคะ ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว part หน้าไบรท์อาจจะมาหาเราก็ได้ค่ะ เราไม่กินทิ้งกินขว้าง กินก่อน กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็ไปหาเงินกันต่อทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับ challenge นี้ด้วยนะคะ ลำบากจริงๆ แล้วพบกันใหม่ใน part หน้าค่ะทุกคน สวัสดี มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์